พวกนายเนี่ย คือพวกหล่อเท่ใช่ไหม สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องเถ้าแก่ วันนี้เราจะมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดมาเมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมานะครับ มันเป็นการโกงออนไลน์ที่ผมยอมรับไม่ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือมันบวกกับความที่ผมโง่ด้วยเองครับ เหตุการณ์นี้ก็คือผม มีความฝันหนึ่งก็คือไม่ใช่ความฝันหรอกแบบว่าเป็นเป้าหมายแรกที่เราอยากเก็บเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไว้สักคันหนึ่งนะครับ เอาไปทำงานหรือว่าอะไรครับ ที่เห็นว่าไฟมันดับไม่ใช่อะไรนะมันผมไม่ได้เปลี่ยนไง ไฟมันจะดูดไหมเนี่ย แบบผมอยากได้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วทีนี้ ผมก็เลยตั้งเป้าหมายกับแฟนหรือว่าภรรยาผมไว้ว่า อยากที่จะเก็บเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะครับ ผมก็เก็บเงินกับแฟนของผมเนี่ยประมาณ 3 เดือน บวกกับการที่ผมได้เข้าไป ซื้อทองคำด้วยก็ ตอนนั้นได้กำไรมาก็พอสมควร ก็เลยปิดคิดว่าแบบว่า ถึงเป้าที่เราจะทำการซื้อรถ ก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อมือสองกันนะ เพราะว่า ตรงนี้ยังห่วงว่ายังไม่อยากที่จะผ่อนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยไปปรึกษาคนในครอบครัว ไปปรึกษาน้านะครับว่า ยังไงวะเขาบอกน้าผมบอกว่าแนะนำให้ซื้อมือหนึ่งหรือว่า ฟรีดาวน์ในราคาที่ประมาณ 25,000 นะครับ แต่ว่าตอนนั้น ผมก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ทางผมก็คือแบบ ผมอยากได้รถที่แบบว่าไม่ต้องผ่อนอะไรเงี้ยแบบเรา จ่ายเงินให้เขาแล้วเราก็ได้รถมาขับเลย โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องชำระเงินอะไรเพิ่มนะครับ แล้วทีนี้ก็ ผมได้เข้าไปในเช็คในแอปแอปหนึ่งนะครับ เป็นแอปฟ้าที่ทุกคน ก็รู้จักนะครับ ที่ใช้ในการเช็คว่าวันนี้แบบมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ผมก็เลยเข้าไปในแอปนั้นนะครับ แล้วก็ search คำว่ารถมือสองนะครับ ซึ่งเพจนี้เป็นเพจที่ผมติดตามมานานแล้วนะครับ ผมอยากจะเตือนภัยคนที่แบบว่าจะหาซื้อรถมือสองนะว่าไม่ควรที่จะซื้อรถใน Facebook นะ ควรที่จะดูตามพวกแบบหน้าร้านเลยนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปในเพจนะครับ มันเป็นรถซื้อขายแถวพัทยานะครับ ซึ่งในเพจก็มีการคอมเมนต์บอกนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็ได้ทำการเลื่อน เพจลงดูไปเรื่อยๆนะ ซึ่งมันเข้าลงเกี่ยวกับว่าแบบเป็นการแบบว่า ปิดการซื้อขายว่ามี คันนี้แบบมีคนจองแล้วนะอะไรเงี้ยกำลังที่จะจัดส่งพร้อมที่จะถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับว่า แบบ ได้รถจริงๆนะ แล้วก็แบบว่ามีรูปคนที่ยืนรอรับรถ ตอนยายผมมานะครับ ฝนก็จะตกนะเนี่ย ไปแล้ว แล้วทีนี้ เอ้ย ถึงไหนแล้ววะ อะไรวะเนี่ย เอาจำได้ละ ตอนที่แบบว่าเขาลงรูปภาพเพจอะ ลงรูปภาพว่าแบบมีคนรับรถจริงๆนะอะไรเงี้ย เนี่ยคือแบบว่าเป็นสิ่งแรกที่ผมเกิดความเชื่อใจ แล้วก็ดูทางเพจก็มีผู้ติดตามประมาณ 9,000 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากที่จะรู้ว่าแบบว่ามันเป็นเพจไหนหรือว่าอะไรเงี้ย มันเป็นเพจที่ผู้ติดตามประมาณ 9,000 คนกว่านะครับ แล้ว เจ้าตัวเจ้าของเพจก็คอมเมนต์ว่ารถอยู่แถวพัทยานะครับ แต่ว่าเคยมีคน คอมเมนต์ว่า รถอยู่แถวไหนก็บอกอยู่พัทยานะ แล้วทีนี้ผมก็เลยทำการ ทักไปนะครับว่า สนใจรถรุ่นนี้นะ เพราะว่าแบบว่าผมไปเจอรถยี่ห้อหนึ่งนะ เป็นของ Giano ราคา 15,000 นะครับ ซึ่งมันถูกมากนะครับ ผมก็เคยถามพี่ในที่ทำงานว่าแบบมัน ถูกเกินไปไหม เขาบอกว่ามันถูกเกินแบบว่าแลกกับไมล์ที่ ใช้ขับในตัวรถนะครับนะ ประมาณ ไม่เกิน 20,000 ไมล์นะครับ ซึ่งผมว่าแบบมันน่าสนใจ มันล่อลวงผมนะครับ ทั้งที่แฟนผมก็บอกว่าแบบเฮ้ยแบบทำไมไม่รอดูแถวบ้านเราก่อนให้ดูดีอะไรเงี้ย ผมไม่ฟังแฟนแบบในความที่แบบว่าแบบมันเราอยากได้มันมานานอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมหน้ามืดตามัวนะครับ อันนี้เขาถือว่าเป็นกลอุบายของมิจฉาชีพแล้วนะ ผมก็เลยทักไปหาเขาว่าแบบผมสนใจรถ นี้นะนี่นะนี่นะแบบ แล้วแบบว่า จะทำการซื้อขายกันยังไง เขาก็บอกว่า รถนี้เป็นรถ <laughs> Giano ไม่ใช่กู สมองเป็นไรวะเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ผมพูดงี้ก็มันเป็นเพราะว่าแบบผมคนแบบ ความจำสั้นนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าแบบ สนใจรถรุ่นนี้ใช่ไหม ผมก็บอกว่าใช่ครับ แต่ตามจริงก็มีหลักฐานนะครับ แต่ว่า ผมไม่สามารถที่จะออกมาเผยแพร่ได้นะครับ ผมก็สนใจแบบว่าแบบผมอยากได้รถคันนี้เลย เขาบอกว่าสนใจมัดจำ ผมบอกว่าสนใจมัดจำใช่ไหม ซึ่งได้รับมาจากแฟนอีกทีหนึ่งนะครับ แฟนผมบอกว่า ให้ดูไปก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆแฟนผมก็ขัดแย้งแบบว่า ให้ผมดูรถแถวนี้ก่อน แต่ว่าผมไม่เชื่อแฟนนะครับ นี่แหละคือหลุมหนึ่งนะครับ ผมด้วยความที่แบบว่าอยากมีรถมากอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าแบบเขาบอกมัดจำได้นะ แต่ว่างวดแรกก็ประมาณ 8,000 กว่านะครับ ผมก็เลย โอนเงินไปให้เขาเลยทันทีนะในราคา 8,000 นะครับ แล้วทีนี้ ผมคิดว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะ ส่งข้อความอีกข้อความหนึ่งมาก็คือแบบว่ามันเป็นข้อความที่แบบว่ามันจะมีค่า เพิ่มเติมอย่างเช่นพวกเอกสารรถพวกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาไม่ได้แจ้งผมล่วงหน้าผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยกูโดนแล้วไง เอาไงดีวะตอนนั้นผมเครียดมากเลยกำลังทำงานอยู่เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็เลยปรึกษาคนในที่ทำงานว่าแบบโดนโกงแน่นอนอะไรอย่างงี้ ที่ทำงานบอกว่าทำไมไม่ยอมปรึกษาก่อนอะไรก็ผิดที่ผมเองแหละที่ไม่ได้ปรึกษาก่อนนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยทักไปถามว่าแบบ ไม่ได้มีค่าพวกนี้แจ้งไว้เบื้องต้นเลยนะแบบ บอกว่าไหนบอกว่าแค่จัดส่งฟรีอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้เขาบอกว่าแล้วพอได้แบบผมโอนเงินไปให้เขาแล้ว 8,000 บาทอะเหมือนเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบมีมีดมาจี้ตรงคอผมนะเพราะว่าแบบ เหมือนแบบว่าแบบแบบเราเสียไปแล้ว 8,000 ผมก็เลยแบบว่าแบบ ตกเป็นเหยื่อเขานะครับโอนเพิ่มไปอีก 1,500 นะครับเนี่ยแบบถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับ พอผมโอนเงินไปให้เขาแล้วปุ๊บ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดส่งเลยนะครับภายในพรุ่งนี้ผมก็รู้สึกว่าแบบมันเรื่องมันง่ายไปไหมเขาแบบขอที่อยู่เราไปนะครับอันนี้อันตรายมาก แล้วทีนี้เขาบอกว่าจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ ผมก็รอจับตารอดูวันพรุ่งนี้นะครับว่าแบบเฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะมาส่งพรุ่งนี้ว่ะอะไรผมก็รู้สึกว่าแบบเกิดอาการนอนไม่หลับนะครับว่าแบบเฮ้ยเราจะมีรถแล้วเหรออะไรเงี้ยแบบ จะได้แบบมีรถขับไปทำงาน ขับไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ จนกระทั่งพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าผมเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับว่าทางเพจจะทักมาบอกว่าแบบกำลังเคลื่อนย้ายกำลังส่งรถอยู่อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าใจเสียเฮ้ยแบบมันโกงผมแน่นอนเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแบบ ตอนนั้นเงินของผมไปอยู่กับมันประมาณ 9,500 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะ เป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะมากสำหรับคนที่แบบ ทำงานประจำอย่างเรานะครับ แล้วทีนี้พอผ่านไปสักประมาณเที่ยงนะครับก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรจนผมเข้าไปทัก ต้องเข้าไปทักว่าแบบแบบมันขึ้นว่าแบบว่าการส่งข้อความไม่ถูกส่งนะครับผมก็เลยแบบชิบหายแล้วไงก็เลยคลิกไปหน้าเพจเว้ยแม่งบล็อกผมเว้ยทุกคน ตอนนั้นแบบว่าแบบแม่งรับไม่ได้ว่ะแบบ แบบผมเข้าใจว่าแบบความโง่ของผมมันเข้ามาด้วยเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมันบล็อกผมไปแล้วผมก็เลยโทรหาแฟนผมว่าแบบลองให้เช็คหน้าเพจด้วยหน่อยว่าเพจมันได้ปิดไปหรือยังพอแฟนผมไปเช็คก็เพจมันยังเปิดปกติแล้วนะแสดงว่ามันบล็อกผมเว้ยทุกคน แล้วทีนี้พอมันบล็อกผมแล้วมันลงแบบลงขายรถต่อเว้ยนี่แหละผมโคตรไม่ชอบเลยว่าแบบมันบล็อกมันโกงเงินผมไปแล้วแล้วทีนี้มันก็จะโกงต่อไปนะครับ พอเรื่องนี้ถึงผมรู้แล้วก็วันรุ่งขึ้นมาผมก็ทำการลางานครึ่งวันนะครับ แล้วก็ไปแจ้งความบันทึกประจำวันที่ตำรวจไซเบอร์แถวบ้านนะครับ ก็ได้การแจ้งความมา แต่ว่าผมคิดว่าเงินที่เอาไปก็ไม่น่าที่จะได้คืน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูเสียงฟ้าร้องเลยทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเตือนภัยนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อของอะไรในแอปฟ้าก็ควรเช็คดีๆ ผมว่าไม่ควรที่จะซื้อเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันเป็นที่ของมิจฉาชีพด้วยนะครับ ที่แบบว่า มันไม่ได้เหมือนแบบพวกแอปที่เราสั่งออนไลน์พวก Lazada Shopee นะครับ ที่มันจะระบุตัวพ่อค้าแม่ค้าได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งแอปนั้นมันไม่มีนะครับ มันโกงนะครับ มันส่วนมากก็จะ คนขายนี่ก็จะมีส่วนโกงก็เยอะด้วยนะครับ ทางที่ดีก็คือ ไม่ควรที่จะซื้อนะครับ หรือว่าคนที่จะต้องการที่จะหาซื้อรถมือสองหรือว่าอย่างเงี้ย ก็ซื้อแถวหน้าร้านดีกว่านะครับ ออกรถมือหนึ่งดีกว่านะ ไม่น่าก็ซื้อรถมือสองแถวบ้านนั่นแหละไม่ต้องไปซื้อในเพจหรอกทุกคน เพราะว่าแบบ เราไม่ได้นัดเจอดูรถนะครับ เราแบบบอกความที่แบบว่าผมอะโอนเงินไปให้เขาเลยไงทุกคน ผมก็เลยต้องเสียเงินนะครับ ตอนนี้แจ้งความแล้วกำลังรอที่ตำรวจเขาจะเรียกไปสอบปากคำนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำให้ไอ้เพจนั้นไม่ได้รับผลกระทบยังไงนะครับ เวลาทุกคนจะดูซื้อรถมือสองว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเจอ เพจที่มีผู้ติดตาม 9,000 คนนะครับ ที่หน้าปกเป็น รูปรถมอเตอร์ไซค์ สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมไม่อยากจะพาดพิงเยอะนะครับ เพราะว่า มันอาจจะ ผิดกฎได้นะครับ มีผู้ติดตาม 9,000 คนนะครับ โอเค หลังจากนี้ผมก็ต้องเก็บเงินเริ่มใหม่นะครับ ซึ่งความฝันของผมก็จะถูกเลื่อนออกไป แต่ว่าผมไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะว่า ผมต้องทำให้สำเร็จก่อนปีนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครรับฟังก็ เก็บไว้นะครับว่า อย่าสั่งของที่แบบว่ามัน อันตรายอย่างพวก Facebook <laughs> ผมพูดได้ไหมอ่ะก็ แต่ว่าเป็นแอปฟ้าแล้วกันนะ ถือว่ามันอันตรายนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเงิน 9,500 นี้ที่ผมโดนโกงก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ บทเรียนที่ผมจะจำไปตลอดว่าผมจะไม่มีวันที่จะสั่ง อะไรออนไลน์อย่างนี้เพิ่มแล้วนะครับ ต่อให้ผมเก็บเงินได้ ผมจะไปซื้อรถหน้าร้านโดยเฉพาะเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย พวกเกรียน